ดีครับ ผมชื่อเด็กชายปากผมรินพนาสกุลปหกทับสองเลขที่สามวันนี้ผมจะมาทำยำมาม่า มีเครื่องปรุง มีเครื่องปรุงดังต่อไปนี้ ไส้กรอก หนึ่งน้ำมะนาวสอง มะเขือเทศสามพริกสี่ มาม่าห้าเครื่องปรุงหก แล้วก็น้ำปลาเจ็ดนะครับ มาเรามาเริ่มทำกันเลย อย่างแรกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องใส่มาม่าครับ นี่นะครับ รอมันร้อนครับ อ่ะเดี๋ยวเราหั่นไส้กรอกก่อนนะครับ นะครับ อ่ะพอได้มาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ เอาพริกมา นะครับ แล้วเราก็หั่นไปทีเดียวเลยก็ได้นะฮะ มาม่าโอเคมาม่าสุกแล้วนะครับ ดูนะ โอ้ร้อนมากเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ เอาน้ำออกก่อนนะฮะ พอนะครับ มาได้เวลาใส่แล้วนะครับ อย่างแรกครับเราใส่มะเขือเทศก่อนก็ได้ครับ ใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ไส้กรอกนะครับ นี่ครับ พริกนะครับ เอ้ย เครื่องปรุงก่อนครับ มาเลยนะครับ มะนาวนะครับ นะได้แล้วนะครับ แล้วก็พริกนะครับ ใส่ใส่เปลือกนะ แล้วก็คลุกนะครับ แล้วก็น้ำปลาก่อนนะฮะ น้ำปลาก่อน ประมาณตามที่เราชอบนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ นี่นะครับ จานนะครับ เทเลยนะคะ ขอจัดจานก่อนนะครับ ได้แล้วครับ อร่อยมากครับ ขอจบการนำเสนอเมนูอาหารเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ